The Winner is Presented by น้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีน ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่ The Winner Is ในรอบชิง 10 ล้านบาทนะครับ และผู้ชนะในรอบนี้จะได้เงินรางวัล 10 ล้านบาท เพื่อเปลี่ยนชีวิตจาก Listerine ครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ผู้ชมในบ้านมีส่วนในการตัดสินใจครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณอยากเปลี่ยนชีวิตใครคิดไว้ได้เลยนะครับ กติกามีอยู่แค่ว่าผมจะปล่อยโหวตนะครับ ให้คุณโหวตได้ทาง SMS 1 หมายเลขโทรศัพท์โหวตได้ 1 ครั้งเท่านั้น คิดให้ดีนะครับว่าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตใคร พิมพ์ W1 เดีย พิมพ์ W2 ฝ้าย โดยคะแนนจากทางบ้านนะครับ จะคิดเป็น 50% เมื่อรวมกับอีก 50% จาก 101 โหวตบน W ที่นี่นะครับ รวมเป็น 100% ผมจะเปิดโหวตหลังจากทั้งคู่ได้ร้องเพลงสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกคนเข้าใจตามนี้นะครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มเข้าสู่รอบชิง 10 ล้านบาทกันได้เลยครับ
แรงผลักดันที่ผมมี มันหนักหนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำ ต่อไปนี้ มันต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก เพื่อที่ผมบรรลุ ในสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ให้ได้ เพราะนั่นหมายถึง ชีวิตใหม่ ของผมและก็ครอบครัว
มันแทบจะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าฝ้ายจะก้าวมาถึงจนจุดนี้ได้แล้ววันนี้มันก็เป็นจริงฝ้ายเชื่อว่าตลอดมา ทุกคนค่ะมีความฝันเป็นของตัวเองณวันนี้ฝ้ายเลือกที่จะเดินตามความฝันละ10 ล้านยังไงฝ้ายก็ต้องแตะไปให้ถึงมันให้ได้
ทางบ้านอย่าลืมนะครับ พิมพ์ W1 เดีย W2 ฝ้ายเอาละครับจะเริ่มที่เดียก่อนเลยนะครับ It's my life เชิญครับ
Listen to song for the broken hearted. A song to play of a fatty body. I'm gonna be just making me cry. You go to hear my voice, what it's on and out loud. Here's my life, it's now or never. And I'm gonna live forever. I just want to live it I Life. It's my life, my heart is like an open highway. If ain't a stand still, it's my way. I just want to live it out alive. It's my life. Better stand tall and I don't break, baby, don't break down. It's my life, and it's now or never. But now it's gonna live forever. I just want to live another life. It's my life, my heart is like an open highway. If it is still is my way. I just want to live another life. It's my life.
โอ้โห นั่นคือเดียนะครับ มาต่อที่ฝ้าย Note to God เชิญครับ
If I wrote a note to God, I would speak what's in my soul. I ask for all the hate to be swept away, for love to overflow. I say, give us the strength to make it through. Help us find love, 'cause love is so new, and it looks like we haven't got a clue. Need some hey, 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 hey from you. No, no, we can do it on our own. So. Great us, we haven't got a clue. Need some hey, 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 hey from you. Great us to faith to carry on and give us hope when it seems like hope is gone. 'Cause it seems like so much is going wrong on this road. We're on, no, no, we can do it on our own. So.
If I run not to get.
ยอดเยี่ยมมากครับ ไป ค่อยๆลุกนะ โอเค ค่อยๆลุกนะ <laughs> เป็นคู่ที่ผมรู้สึกว่า
รองเท้าติดค่ะ
รองเท้าติดรองเท้าติดครับ โอเคครับ เป็นคู่ที่ยอดเยี่ยมมาก สมเหตุสมผลสุดๆ ผมเปิดโหวตแล้วนะครับ ผมเปิดโหวตแล้ว พิมพ์ W1 เดีย W2 ฝ้ายเขาไม่ได้แค่มาร้องเพลงเพราะๆนะครับ เขาอยากเปลี่ยนชีวิตด้วยสิ่งที่เขารัก นั่นคือการร้องเพลง คุณอยากเปลี่ยนชีวิตใคร 101 คนบน W ครับ คุณอยากเปลี่ยนชีวิตใครด้วยเงิน 10 ล้านบาท เชิญโหวตครับ ตอนนี้ 101 คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทางบ้านยังโหวตได้เรื่อยๆนะครับ พิมพ์ W1 เดีย W2 ฝ้ายหลังโฆษณาจะกลับมาเจอกันครับว่าใครจะได้ 10 ล้านบาทครับ
พิมพ์ W1 คุณเดียเตชะทัศน์พิมพ์ W2 คุณฝ้ายยุคนฉัตรส่ง SMS มาที่ 4838466 1 หมายเลขโทรศัพท์โหวตได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้น